M-Showbiz.
สนับสนุนโดย อาเจบิโคล่า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ M-Showbiz สารพันบันเทิงเพื่อคนคอหนังกับผมเฮนรี่ ทรานนะครับ เราพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์กับ สามสิบ นาทีแห่งความบันเทิงที่ผมจะพาคุณผู้ชมเข้าสู่โลกบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลัง เรื่องราวของห้าอันดับภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดในช่วง Box Office ในสหรัฐอเมริกา แล้วก็ตัวอย่างใหม่ๆในช่วง Coming Attractions หรือแม้แต่การเจาะลึกเบื้องหลังหนังดังเฉพาะรายการเราในช่วง Movie Tricks และผ่อนคลายกันด้วยเพลงดีๆ จากภาพยนตร์ในกระแสในช่วง Good Song หรือสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบการชมภาพยนตร์ในบ้านเราก็มีช่วง Home Entertainment ที่นำเสนอตัวอย่างใหม่ๆ มาฝากกันเป็นประจำ และปิดท้ายด้วยสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนเราทุกคนนะครับ แรงบันดาลใจครับ ซึ่งเราก็จะนำเอาประโยคคมๆจากหนังดังในกระแสมาฝากกันเป็นประจำนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตเปิดรายการด้วยห้าอันดับภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดกันได้แล้วครับ ช่วง Box Office อันดับที่ ห้า นะครับ ตกลงมาจากอันดับที่ สี่สำหรับภาพยนตร์ตลกของซาชาบารอนโคเฮนเรื่อง The Dictator กับชีวิตที่ต้องพลิกผันของผู้ปกครองระบบเผด็จการของประเทศหนึ่งที่ต้องมาตกอับในอเมริกาทำรายได้ไปอีก สี่ล้านเจ็ดแสนสองหมื่นกับห้าพัน เหรียญ อันดับที่ สี่ นะครับ ตกลงมาจากอันดับที่ สาม นั่นคือ Battleship ผลงานของทีมสร้าง Transformers การเปิดยุทธการรบเต็มรูปแบบที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาเพื่อต่อต้านศัตรูที่มารุกรานโลกทำรายได้เพิ่มไปอีก สี่ล้านแปดแสนกับ หนึ่งหมื่น เหรียญ ตกมา หนึ่ง ขั้นมาอยู่ที่อันดับที่ สาม นะครับสำหรับภาพยนตร์แอคชั่น The Avengers ที่รวบรวมตัวละครซูเปอร์ฮีโร่จากการ์ตูนดังอย่าง Iron Man Hulk Thor Hawkeye กัปตันอเมริกาและ Black Widow มาไว้ด้วยกันนะครับทำรายได้ไปอีก ยี่สิบล้านเจ็ดแสนสองหมื่นกับ สามพัน เหรียญ ขึ้นแท่นไปนั่งเป็นภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดตลอดกาลในอันดับที่ สาม รองจากอวตารและไททานิกเรียบร้อยแล้วครับ เสียแชมป์ลงมาอยู่ที่อันดับที่ สอง นะครับสำหรับการกลับมาของสายลับปราบเอเลี่ยนในชุดดำนั่นคือ เอ็ม ไอ บี ทรี เมื่อสายลับ J ต้องเดินทางข้ามเวลาไปยังช่วงต้นขององค์กรลับ เอ็ม ไอ บี ในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อยับยั้งเอเลี่ยนที่จะสังหารสายลับ K คู่หูของเขานำสแตนลีย์ วิลสมิธ ทอมมี่ลีโจนส์และจอชโบรลินทำรายได้เพิ่มไปอีก ยี่สิบเก้า ล้านกับ สามแสน เหรียญ และภาพยนตร์ที่ทำรายได้เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ คือภาพยนตร์เรื่อง Snow White and the Huntsman ราชินีแห่งความชั่วร้าย สั่งให้ตามล่าสังหารเจ้าหญิง Snow White ผู้เลอโฉม หลังจากที่โดนยึดเมืองไป Snow White ได้พบกับนายพรานป่าที่ได้รับคำสั่งให้มาฆ่าเธอ แต่เขากลับมาฝึกให้เธอต่อสู้เพื่อทวงบัลลังก์คืนนำแสดงโดยคริสเตน สจวต คริส เฮมสเวิร์ธและชาลีสเตอรอน เปิดตัวด้วยรายได้ ห้าสิบหกล้านสองแสนห้าหมื่นกับ ห้าพัน เหรียญ และทั้งหมดนั้นคือห้าอันดับภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดในสหรัฐอเมริกาประจำสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ครับ
You have eyes, huntsman, but you do not see. She is destined to end the darkness.
ตอนนี้มาถึงช่วง Coming Attractions ครับ วันนี้มีตัวอย่างหนังยักษ์เรื่องหนึ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับ เรียกว่าชาวโลกรอคอย เป็นส่วนหนึ่งในการปิดตำนานมหากาพย์ของภาพยนตร์ Trilogy หรือ สาม ตอนนะครับ ของผู้กำกับ คริสโตเฟอร์ โนแลนครับ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง The Dark Knight Rises หรืออัศวินรัตติกาลผงาดครับ เป็นตอนจบแล้วนะครับ ตั้งแต่ Batman Begins จนมาถึง The Dark Knight แล้ววันนี้ก็จะมาสรุปกันเรื่องราวของ The Dark Knight Rises อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อวายร้ายที่เรียกว่าดุที่สุดในตำนาน The Dark Knight หรือ Batman นั่นเองออกมาเพื่อย่ำยีศักดิ์ศรีแล้วก็ทำลายล้าง Batman ให้สิ้นซากนะครับ จากเมืองก็อตแธมนั่นคือเบนซึ่งรับบทโดยทอมฮาร์ดี แล้วคราวนี้ดารางวัลออสการ์คริสเตียนเบลก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งในบทบาทของ The Dark Knight หรือ Batman เป็นที่รู้จักของเรานะครับ แล้วก็นางเอกมีการเสริมและเปลี่ยนตัวเที่ยวนี้นะครับ ให้กลายเป็นแอน แฮทเวย์ในบทบาทของ Catwoman หรือนางแมวป่า หรือชื่อตัวละครในหนังว่าเซลีนาคาลนอกเหนือจากนั้นนะครับเซอร์ไมเคิลเคนก็กลับมาในบทของบ่าวผู้ซื่อสัตย์นะครับอัลเฟรดแถมยังมีดาราคุณภาพอย่างมาริออนกอติยาร์ดนะครับหรือแม้แต่มอร์แกนฟรีแมนกลับมาในบทบาทของจอมประดิษฐ์ลูเชียสฟ็อกซ์นะครับและที่พลาดไม่ได้ครับโจเซฟ กอร์ดอนเลวิตจะมาในบทที่สำคัญมากของหนังเรื่องนี้ เป็นภาพยนตร์ตำนานที่ผสมผสานการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่เพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีของ The Dark Knight หรือ Batman เป็นการปกป้องความเป็นอยู่ของชาวก็อตแธมและในที่สุดอะไรจะเกิดขึ้น The Dark Knight จะอยู่หรือจะไปเราต้องไปชมกันกับตัวอย่างตัวสุดท้ายของภาพยนตร์เรื่อง The Dark Knight Rises กันได้แล้วครับ ช่วง Coming Attraction
There's a storm coming.
You sound like you're looking forward to it.
I'm adaptable.
What are you?
I'm Gotham's Reckoning.
Did they kill him?
I'm not sure.
Why didn't you just kill me?
Your punishment must be more severe.
Do you think he's coming back?
I don't know. Why would you run, Bane?
You should be as afraid of him as I am.
I won't bury you. I've buried enough members of the Wayne family.
You don't owe these people anymore. You've given them everything.
Not everything. Not yet.
My mother warned me about getting into cars with strange men.
This isn't a car.
พักชมโฆษณาสักครู่นะครับ แล้วกลับมาพบกับเบื้องหลังการถ่ายทำภาพยนตร์ที่ผู้กำกับคนนี้บอกว่า ผมตั้งใจทำให้คนดูกลัวครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Prometheus สักครู่เดียวครับ
M-Showbiz.
จากทุนประเดิมพระราชทาน หนึ่งแสนบาท สู่ปฐมบทสถาบันการออมของแผ่นดิน ถึงวันนี้ เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสินได้สร้างรากฐานการออมให้กับคนไทย สร้างความมั่นคงในชีวิต คืนความยั่งยืนสู่สังคม เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
การค้นหาต้นกำเนิดแห่งมฤตยู จะทำให้พบจุดจบสุดสยองของโลก Twentieth Century Fox ภาคภูมิใจเสนอ ภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟยิ่งใหญ่อลังการ มันระทึกจักรวาล จากผู้กำกับเอเลียนและกลาเดเตอร์ริดลีย์สกอตสู่การไขปริศนาของจักรวาล กับคำตอบที่ชวนสะพรึงกับจุดกำเนิดของสิ่งมีชีวิตที่ยังมีชีวิตอยู่ ถ้าหยุดพวกมันไม่ได้ โลกจะพบจุดจบพบนูมีราเพสหญิงเหล็กคนใหม่ไมเคิลฟาสเบนเดอร์กายเพียสและชาริสเทรอนโปรมีธีอุสวันนี้ในระบบ สาม มิติ สี่ มิติ ไอ แม็กซ์ และในโรงภาพยนตร์
คุณเคยรักคนที่มีเจ้าของไหม แล้วกลัวไหมถ้าเจ้าของเป็นคนตาย
ฉันไปหาแน่ๆ
รักฉันอย่าคิดถึงฉัน I miss you วันนี้ในโรงภาพยนตร์ ร่วมสนับสนุนหนังไทยโดยไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย
การกลับมาของภาพยนตร์เสียวดุสยองกว่า สยิวกว่า สะใจกว่าปิรันย่า ทรี ดี ดี กัดแหลกแหวกทะลุจอ double ดุรอบพิเศษ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง สิบสาม มิถุนายน สองทุ่มเป็นต้นไปฉายจริง สิบสี่ มิถุนายน ในระบบดิจิตอล สาม มิติ และระบบปกติ
ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ M-Showbiz สารพันบันเทิงกับผมเฮนรี่ทรานกันต่อนะครับ กับเรื่องราวดีๆ ในช่วง Movie Tricks กับการเจาะลึกเบื้องหลังหนังดังเป็นประจำนะครับ ตอนนี้เรายังว่ากันด้วยเรื่องราวของภาพยนตร์แนวไซไฟระทึกขวัญในจักรวาลเป็นผลงานของผู้กำกับรางวัลออสการ์ริดลีย์สกอตจากภาพยนตร์เรื่อง Gladiator Alien ภาคแรก แล้วก็ Blade Runner ริดลีย์สกอตบอกว่าหนังเรื่องนี้เขามีความตั้งใจมาทำเพื่อให้คนดูนั้นรู้จักคำว่ากลัวครับ เป็นเรื่องราวของคณะสำรวจบนยานโพรมีธีอุสที่ถูกส่งโดย Weyland Industry ซึ่งเป็นอภิมหาเศรษฐีนะครับที่รับบทโดย กายเพียสนะครับแล้วส่งคณะสำรวจนี้ไปค้นหาต้นกำเนิดแห่งอารยธรรมบนดวงดาวแห่งหนึ่ง คณะสำรวจนั้นประกอบด้วยไมเคิลฟาสเบนเดอร์ซึ่งรับบทเป็นหุ่นแอนดรอยชื่อเดวิดแล้วก็นำทีมโดยชาลิสเทรอนนะครับซึ่งเธอเองนั้นเป็นหัวหน้าคณะสำรวจ และแถมยังมีนูมิราเพสที่รับบทเป็นด็อกเตอร์อลิซาเบธชอเป็นตัวสำคัญของเรื่อง นักวิจารณ์บอกว่าเธอนี่หรือจะเป็นตัวแทนของหญิงเหล็กคนใหม่ในตำนานเอเลี่ยน ก็ต้องบอกว่าใช่ครับ แล้วก็ยังมีพระเอกคนนี้ครับโลแกนมาร์แชลกรีนนะครับซึ่งเป็นพระเอกที่รับบทเป็นฮาโลเวย์เขามีบทสำคัญมากในหนังเรื่องนี้เช่นกัน วันนี้เรามีเบื้องหลังมาฝากกันถึงวิธีการนำเสนอตัวละครแต่ละตัวมุมมองที่ Ridley Scott มีต่อการสร้างหนังเรื่อง Prometheus ในรูปแบบสามมิติถึงขั้นว่าต้องจำลองทุกอย่างขึ้นมามีฉากอลังการที่เรียกว่าแฟนๆ คอหนังไซไฟห้ามพลาดเด็ดขาด เชิญชมเบื้องหลังการถ่ายทำกันได้แล้วครับ